ครับก็สวัสดี ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เล่นไม่เป็นนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็ขั้นแรกเราเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกเกอร์ อันสีดำก็จะเป็นล็อกเกอร์ธรรมดา ส่วนอันสีขาวก็จะเป็นล็อกเกอร์ของพรีเมียม อันนี้ถังขยะนะครับ อันนี้จะเป็นกฎ แอด เอกฎ ต่างๆ รายชื่อวิธีสร้างแคนสอบถามอะไรเงี้ย ก็อยู่หน้านี้มาเลยครับ นี่เป็นกล่องบริจาค แล้วก็ตรงนี้เป็นของฟรีนะครับ แล้วก็ ผมจะมาสอน เบสิกเลย ผมจะมาสอน ครับ อันนี้ ขั้นแรกเราเกิดมาแล้วก็รับของพวกนี้ไปครับ รับออกมาจะได้เป็นบัตรยศ newbie เสกให้ดู นี่ยศ newbie ตามนี้นะครับ เอาไว้ฟาร์มสำหรับเด็กใหม่แล้วยิงกันไม่ได้ แต่ตายของตกนะ อันนี้ก็วิธีการง่ายๆเลยก็คือเราไปหาปืนกลสักกระบอกมานะครับ ที่มันเป็นปืนอะไรก็ได้ STANAG ที่มันใช้ STANAG อะครับ เราสามารถอัพ ได้ อัพจาก 30 นัดเป็น 60 นัดก็อัพได้ อัพเป็น 45 นัดก็อัพได้ อัพเป็น 100 นัดก็อัพได้นะครับ พวกปืนที่มันมีอยู่ในตามนี้ครับ ลองกดเข้ามาดูกันได้ นี่ มีสอนหมด ก็วิธีการก็คือเอาปืน ผมก็ไว้ เอาปืนใส่ไปแล้วก็ เอาแม็กใส่เข้าไป เนี่ยครับ จาก 30 นัดก็จะกลายเป็น 100 นัด เห็นไหม หรือเราอยากเอาปืนไปขาย เอา 100 นัดมาวาง เอาแม็ก 30 นัดมาวาง นี่ ได้ละ 30 นัด กลับไปเหมือนเดิม นี่ ก็ง่ายๆเลยก็เอาใส่เข้าไป เอามา เอาปืน 100 นัดนี่แหละครับ ไปฟาร์มตามเมือง เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะ ก็พอเราเข้ามาก็ ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่ก็ให้กดใช้ไปเลยนะครับ แล้วพอกดใช้เสร็จก็ มาดูในโซนนี้ ไปก่อน นี่เป็นร้านขายของ นี่เป็น quest ที่สามารถรับได้ทุกๆ1วันนะครับ อันนี้จะเป็นพวกบอส ที่ใช้เอามาแลกเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงว่ามันต้องหายังไงนะ ก็จะ อันนี้ก็เป็นของตามเมืองที่เปิดกล่องได้นะครับ ได้จากกล่องตามเมือง แล้วก็เอามาแลก เพื่อที่จะมาทำอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็ได้จากกล่องเหมือนกันนะครับ กล่อง แล้วก็ยิงบอสเนาะ ไอ้ส่วนหัวบอสเนี่ยก็จะได้จากกล่อง เอ้ย ไม่ใช่ได้จากกล่องสิ ได้จากบอสทุกตัวเลย ส่วน rune เนี่ยจะได้จากกล่องตามเมืองเท่านั้นนะครับ ไม่มี drop เนาะ ให้หาจากกล่องตามเมืองเท่านั้น โอเค วันนี้ก็ได้จาก golem เนาะ 40% ส่วนนี้ได้จากบอสแมงมุม อันนี้ปรับใหม่นะครับ จาก 20% เป็น 40% เนาะ ให้เอามาแลกกันได้นะ เวล 8 เวล 7 อะไรก็แลกกันได้ อันนี้ก็ drop จาก mutant ซอมบี้นะ ตามเมืองก็ 25% นะครับ ปรับจาก 15% เป็น 25% ก็สามารถเอามาแลกกันได้ โอเค อันนี้ก็เป็นของตามเมืองจิปาถะเล็กน้อยนะครับ ก็มาดูกันได้ มีให้แลกเยอะแยะ นี่นะครับ ก็ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่บอกบอสนะครับว่า drop อะไรบ้าง ไอ้พวกบอสก็จะ drop พวกเนี่ยกล่องอันนี้หมดเลย นี่ อันนี้จะเป็นของแบบ basic basic อันนี้เป็นของดีขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นของดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเปิดได้แบบของดีๆนะ เอาไว้ใช้ช่วงตอนแรกๆ แต่ก็นี้เป็นไอเทมที่เขาเรียกว่าเป็นกล่องที่เปิดได้เวล 5 เวล 6 เนาะ เวล 6 ก็ 1% นี่ครับ ก็ไอพวกนี้ก็หาได้จากตามเมืองนะครับ พวกนี้ อันนี้ก็ยิงบอส แล้วก็อันนี้ก็หาได้จากกล่อง สามารถหาได้หมดเลยเนาะ สายฟรีก็เล่นได้ ชิวๆ แต่ต้องขยันหน่อยนะ อันนี้จะเป็นลูกแก้วออนไลน์เนาะ เอามาแลกกันได้ <coughs> อันนี้แลกไป6ได้เลยนะครับ ส่วนถัดไปก็ตรงนี้ผู้เล่นใหม่อย่าเพิ่งเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนที่ฟาร์มยากนะ ควรมีเวล 6 ขึ้นไปถึงจะฟาร์มได้ แล้วก็มากันตรงนี้นะครับ นี่ก็มีบอกหมดเลย แล้วก็ไปที่ป้ายวาร์ปอันนี้เลย จุดวาร์ปโคโลราโด ผู้เล่นใหม่นะครับ ใช้ใบนี้แล้วใช่ไหม เราก็สามารถวาร์ปไปฟาร์มได้ วาร์ปเข้าไปปุ๊บก็มีบอสขาวอย่างเงี้ยให้เราฆ่านะครับ ก็จะ drop พวกเนี้ยกล่องเริ่มแรกเลย ให้เราเปิดฟาร์มช่วงแรกๆก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะไปลงเมืองนะ เพราะว่าในนี้มันยิงกันไม่ได้ แต่ตายของตรงนะยิงกันไม่ได้ ก็ช่วย save ชีวิตของผู้เล่นใหม่นะครับ ให้ไม่โดนดักโดนยิงจนเบื่อแล้วก็เลิกเล่นนะครับ ก็หาไปก่อน พอเรามีของสักระยะหนึ่งนะ ฟาร์มได้สักระยะหนึ่ง พอเรามีของแบบพอที่จะไปฟาร์มก็ เราสามารถไปฟาร์มตามเมืองได้ ไอ้พวกบอสตัวนี้ก็จะ drop ไปนี่ด้วยนะ เป็นปืนกลหนัก100 นัด สามารถเอาไปฟาร์มกันได้ ก็เหมือนกับพวกนี้แหละ เหมือนกับพวกนี้แหละ โอเค พอเรามีของใช่ไหมครับ ก็กลับมา spawn ก็จากฟาร์ม newbie แล้วก็เดินตรงมานะครับ เดินตรงมาไปที่ป้ายด้านบนเลย ป้ายที่เขียนว่าโคโลราโด นี่ครับ อันนี้จะเป็นเมืองโคโลราโดหมดเลยเนาะ อันนี้จะเป็นสุ่มวาร์ปนะครับ ฟรี อันนี้จะเป็นลง safe zone ก็ฟรีนะครับ ก็ถ้าเราอยากรู้ข้อมูลว่าบอสพวกนั้นน่ะเกิดเมืองไหนบ้าง แล้วก็มากดที่เสียเงินนะ แล้วก็ดูเนี่ย พอเรากดชี้เข้าไปใช่ไหม มันก็จะมีบอกว่ามีบอสอะไรบ้าง นี่มีบอสอะไรบ้าง มีบอสอะไรบ้าง เมืองไหน เกิดตัวไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ mutant ซอมบี้ golem นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ไปหาฟาร์มบอสได้ เดี๋ยวผมพาไปสักเมืองแล้วกัน เมืองที่มี golem ก่อนแล้วกัน เป็นนอราดเนาะ นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ตายกันหมดละ ผู้เล่นมาฟาร์มกันหมดละ ปกติก็บอสแมงมุมก็จะ drop เป็นชิ้นนี้นะครับ จะเกิดแถวๆนี้นะเมืองนอราด ส่วน golem ก็จะ drop เป็นชิ้นนี้นะ เกิดตรงนี้เมืองนอราด ส่วนบอส mutant ซอมบี้ผมจะพาไปดูสักเมืองหนึ่งแล้วกัน ไป airport แล้วกัน นี่ครับ พอเรา warp มาที่ airport ใช่ไหมครับ ก็เดินเข้ามาเลย ทุกจุดที่เรา warp มันจะไม่ warp ในเมืองนะครับ มันจะ warp อยู่นอกเมือง ให้เราวิ่งเข้ามาเองเนาะ นี่ไงครับ บอสตัวนี้ก็จะ drop เป็นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ จะ drop อยู่ที่ 25% นะครับ ส่วนบอสแมงมุมก็อยู่ทางนี้ครับ นี่ drop เป็นชิ้นนี้นะครับ สามารถมาฟาร์มแล้วก็มาแลกกันได้นะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับ พวกอันนี้ แล้วก็ พวกนี้จะ drop ตามกล่องที่มันเป็นแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็กล่องทองก็ได้เนาะ นี่เป็นกล่องแบบนี้เลย จะ drop 3ชิ้นนี้นะครับ 3ชิ้นนี้ แล้วก็เม็ดแดงๆนี้ด้วย ส่วนหัวบอสเนี่ยจะ drop จากบอสทุกตัวเลยครับ เช่นบอสขาว บอสนี้ หรือว่าจะเป็นบอส golem หรือว่าจะเป็นบอส spider นะครับ ก็ drop หมดเลยนะ โอเคครับ นี่ใช้ปืนพวกนี้ก็ลากมันมาในตึกอย่างเงี้ย ให้มันติด bug เพราะว่าตัวมันใหญ่มันเดินเข้ามาไม่ได้ แล้วก็ยิงมันฟรีได้เลย พอเรายิงปกตินะครับ ก็มันจะกระจายใช่ไหมครับ ให้เรากด shift ยิง มันจะช่วยให้มันตรงนิดนึง ช่วยให้มันตรงนิดนึง ปืนกลไม่แนะนำให้เอาไปยิงในระยะไกลนะครับ ให้ยิงในระยะใกล้นะ มันเอาไว้ฟาร์มเนาะ ก็กดคลิกซ้าย reload นะครับ เซิร์ฟนี้เล็งไม่ได้นะ ผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ